มาค่ะเพื่อนๆ มากินปลาแซลมอนราดน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็เนยค่ะ ง่ายๆ ทำด้วยเตาถ่าน มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันนะคะ เห็นไหมนี่คืออะไร ปลาไหม้ค่ะ เป็นไงคะ เสียงดังฟังชัด อันนี้เราเพิ่ม อืม บลูชีสค่ะ อันนี้ ชีสลงไป มันก็จะเป็นซอส ซอสราดปลานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะได้ ปลาแซลมอน แล้วเราก็จะได้โฮเมยูสโต หรือบลูชีสอะค่ะ เป็นน้ำสลัด ไอ้น้ำกะติเกตลงไป กะติเกตหรือเขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกอะไรอะภาษาอังกฤษลืมละ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ กับปลาแซลมอนไหม้ บวกกับบลูชีส อืม ถ้าใครลองได้กินนะ จะรู้เลยว่า ไหม้ค่ะ